หม่อมน้อยเนี่ยติดต่อผ่านคุณจอนนี่มา แล้วเราก็รู้แล้วคือหม่อมน้อยเป็นครูบาอาจารย์ทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะศรัทธากับงานแกอยู่แล้ว ด้วยบทประพันธ์บทประพันธ์นี้ เราเคยดูตอนที่เป็นหนังสากล แล้วก็มันเป็นหนังสือที่คนที่เรียนการแสดงต้องใช้เรียน มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบเรียน แล้วพอหม่อมน้อยฮัลโหลเข้ามาแล้วก็แบบโหยก็คิดไปคิดมามันเสียดายเรื่อง อยากเล่นเรื่องนี้และอยากทำงานกับหม่อมน้อย ก็เลยตั้งใจไว้ว่าเล่น โอ้เหมือนไปเข้าโรงเรียนใหม่นะคะ <laughs> นกรู้สึกดีที่ได้ไปทำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าศรัทธาในอาจารย์อยู่แล้ว งานแต่ละงานของท่านเนี่ยเราก็ชื่นชมอยู่แล้ว แล้วก็โดยตัวบทประพันธ์เนี่ยมันมีอะไรให้เราท้าทายน่าค้นหาอีกเยอะสำหรับบทที่สุดท้ายแล้วต้องไปสู่การเป็นโรคจิตเนี่ยด้วยบทที่หม่อมน้อยเขียนเองแล้วเอามาคุยกันแล้วเอามาฝึกซ้อมกัน มันมีความรู้สึกว่าเราได้ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยเยอะแล้วเอากลับมาทบทวนเรียนใหม่เพิ่มใหม่ มันเหมือนไปเขาเรียกว่าไปเติมพลังให้ตัวเองมีความสุขกับงานนั้น ทุกฉากทุกซีนแล้วบางทีไปนั่งรอพี่น้อยเขียนบท พี่น้อยก็บอกมาไหมพี่พี่เขียนตรงนี้อยู่ก็ไปนั่งไปหาพี่น้อย แล้วก็รอพี่น้อยเขียนบท พี่น้อยเขียนเสร็จก็ให้อ่านบางทีก็อ่านเสร็จก็กรี๊ดอยู่กับบทตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนกเป็นคนบ้าทำงานอะเวลาที่ทำงานแล้วตัวเองได้ได้แบบอะไรสักอย่างเงี้ยมันมีความสุข เราทุ่มเทกับงานทุกฉากเลย พอได้รางวัลเราก็รู้สึกแบบเราภูมิใจอะเราภูมิใจเพราะว่าเราไม่เคยช่วยเลยสักฉากหนึ่งแล้วพี่น้อยเองก็ทำเต็มที่กับงานชิ้นนี้มาก ผู้ร่วมแสดงทุกคนก็เต็มที่มากแบบไม่อยากจะใช้คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราทำดีที่สุด